สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วอะค่ะจำได้ไหมคะที่เราไปเลือกปลาเอามาทำเป็นปลาส้มนะคะ ตอนนี้เราหมักมาแล้วนะคะสามวันนะซึ่งเราจะทำการแพ็คขายที่เป็นแพ็คแบบ อย่างนี้นะคะ เนื้อเนื้อปลามันก็จะดูเป็นสีอย่างนี้นะคะ หลังจากที่ พี่โชว์ให้จากคลิปที่แล้วอะค่ะ พอหมักไว้สามวันปุ๊บเนื้อปลามันก็จะเริ่มจะเริ่มแข็งนะคะ แล้วก็รสชาติมันเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวเล็กน้อย ซึ่งมันจะยังไม่เปรี้ยวมากนะเหมาะก็เหมาะสำหรับที่เราจะเริ่มทำการแพ็คนะคะบรรจุบรรจุขายนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะทอดทานนะคะก็น่าจะแบบว่าบางคนชอบเปรี้ยวนะคะ ก็จะทิ้งไว้ถึงวันศุกร์นะก็จะทอดแล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจะกำลังดีค่ะ แต่บางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ ก็แล้วแต่สำหรับ ปลาส้มเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเนี่ย โดยที่ไม่แช่เย็นเนี่ยค่ะมันก็จะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าบางคนชอบเปรี้ยวมากนะคะ ถ้าซื้อพี่ไปแล้วอ่ะเราก็ทิ้งไว้นะคะ อาจจะทอดวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะ มันก็จะเปรี้ยวอีกนะคะแต่ถ้าบางคนบอกว่าเออพอแล้วไม่ต้องเปรี้ยวมาก ก็ใส่ตู้เย็นเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ อันนี้ก็ สนใจสั่งมาได้ใน ไลน์ ไอ ดี นะคะ ก็ตอนนี้ขอบคุณมากเลยที่ทุกคนอดอุดหนุนมานะคะ ซึ่งล็อตที่สองเนี่ย ก็หมดนะคะ เพราะว่าพี่เองพี่ก็แพ็คขายด้วยแล้วก็ทอดขายให้นะคะสำหรับที่แพ็คเป็นแพ็คนะคะ พี่จะส่งให้พรุ่งนี้เช้านะคะ ส่วนที่ทอดคนที่สั่งทอดไว้ก็คือจะได้ของวันศุกร์เช้านะคะ ก็อันนี้ฝากด้วยสำหรับล็อตที่สามใครสนใจเนี่ยแจ้งชื่อไว้นะคะ เพราะว่า พี่ทำหมดล็อตที่สองเนี่ยพี่ก็ขายหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเก็บไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจสั่งนะคะก็ แอดทักแชทพี่มาก็ได้นะคะ หรือว่าทักใน ไลน์ ไอ ดี มาดามส้มศูนย์สามนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ใน ไอ ดี ในคลิปไว้ให้นะคะ ก็สำหรับคนที่ติดตามในช่อง YouTube มาดามนะคะ ต้องขอบคุณมากเลย เพราะว่า มีคนให้ความสนใจเรื่องของการทำปลาส้มนะคะ ก็ล็อตนี้เป็นล็อตที่สองแล้วนะคะ ซึ่งก็หมดเหมือนกันนะคะ ล็อตที่สามพี่จะทำปลาส้มแล้วก็จะเริ่ม ขายในวันพุธหน้านะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ก็วันนี้ขอแพ็คปลาส้มก่อนนะคะ เพราะว่า มันมีอีกคนสั่งเยอะค่ะ ก็รอบนี้ก็แพ็คร้อยร้อยแพ็คนะคะ ก็ ขอบคุณมากเลยที่อุดหนุนปลาส้มมาดามนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็เจอกันคลิป ตอนทำล็อตที่สามอีกรอบนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องมาดามส้มนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ